สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อเบิ่สุขุสุคนเนาะที่เขามาหาส้ม เห็นดอกผักขะแยงงามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ยโดเอ้ยอย่ามาหอม มึงน่ะบ่ได้ฟันกับบ่ได้แปรง ดูพี่น้อง ความงาม งามแท้งามว่ามื้อนี้มาหาเขียดคือเก่าพี่น้องหาเขียดน้อย ดอกผักขะแยงหลายหลาย แถวทุ่งนาก็เต็มอยู่มีแต่ดอกผักขะแยง มาพี่น้องมาเบิ่งหูกบหูนี่ บ่มีนี่ข่อยก็ยอมเลยแหละพี่น้องเอ้ย มาพอเลย ก็สิมาพอนี่มักนี่แหละนี่มาตัวนี้มันมันขุบมันเขียดนี่จะเขียดอิหยังนะ ปลาผักขะแยงพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาขุดกบนำกัน แม่ย่าไปลงหวยแหละ มากันคนละทางแต่ว่ามาเจอกันพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ขุดลองเบิ่ง ได้ละแม่เนาะขุดกบอยู่เบิดปีก็บ่เคยได้พี่น้องเอ้ย ว้ายคือคือคือได้พี่น้องเอ้ย ฮู้นี่สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาขุดกบนะ ขุดกบนำกัน อยู่หน้า อยู่หน้าพ่อใหญ่อ่อยพี่น้องเอ้ย มาพ่อน้องหลีด อ้าโถ นี่คือเกี่ยงแท้นี่ ว่าที่สิบ่มีหยังเนาะ เขาจนเขียว คือเลิกเถอะพี่น้อง อุ้ย บ้านหูกบอะนะ หูโคตรงามเลยแต่ว่าบ่มีหยัง โอ้ปีนี้คือมาเป็นแนวนี้พี่น้อง บ่คือคิดไว้เลย กบเขียดก็ได้ บ่เป็นคือคิดไว้เลย หูเพิ่นเด้ จนว่า บ่มี งัวมดพุงพี่น้อง กินข้าวแม่น้องเนยกับแม่น้องนัชชา อ่ะถือว่าเราเห็นแล้วก็สิไล่ให้พี่น้องเอ้ย ข้าวแล้วแต่ดนๆหากบ่บ่บ่ปั่น งึดคน ไปไล่ให้ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าสิเห็นงัวกินข้าวก็สิว่าบ่ไล่ งัวเขาเจ้าปล่อยแล้วยามนี่บ้านเมืองหมู่ ปั่นเอาขึ้นเล้าเบิด เจ้าของผัดว่า บ่อยู่ ไปแม่ไปแม่ บ่มีไผอยู่บ่เนาะ ก็เดี๋ยวว่าเผางัว โอ้ยเห็ดนายงัวกินข้าวบัด ไปแม่ ไป เจ้าประจักไปทางไหนบ้านนี่ฮึฮึ ขอแล่นมาแต่พุ่นให้ได้ดอกเอาแม่แม่ ฮึฮึฮึ ฮึฮึ ฮึ เบิ่ง โอ้ยเนาะเมื่อยน้ำข้นนี่เด้ ขุดกบกับเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ฮึฮึ มันก็สิกินเบิดกองแล้วคือบ่ปั้นนะนี่ข้าวน้ำนี่งัวกินเบิดแล้ว ฮึฮึฮึ ฮึฮึ ฮึ โอ้ยข้าวบักลายได้นี่พี่น้องเอ้ย กลุ่มไปรายเดือนได้นี่คันปั้นก็ได้ แล้วมาปล่อยนะนี่ อ้าผู้เจ้าพอเต็มเทียงอยู่บ้านนี่ เขาบ่สนใจ โอ้เฮามาหงึดแท้ ได้ให้ดีอยู่บ่พี่น้องเอ้ยคนเต็มเถียงอยู่ เขาบ่ไล่งัวงัวกินข้าวก็ได้ ฮะ ถือว่า ทำบุญไปไล่ไปให้เขา ไล่งัวให้เขา สุดท้ายเขาแนมเบิ่งหน้าซื่อๆพี่น้อง โอ้ยก็เลย ลงมาเบิ่งบอนที่เคยเคยคว้ากับน้องเนยเนาะพี่น้องเขียดทรายนั่นแหละ เคยหากับน้องเนย งัวน่ะกันระเบิดเท่าไรพุง มีอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบโต มันหยามได้บาทนี่ คือว่าเฮาไล่ออกให้ก็จริงอยู่แต่ว่ามื้อหน้ามันมาอีกมันเคยได้กิน เนาะพี่น้องคันบ่ปั้นหั้นนะ เฮาก็บ่ บ่ฮู้นำเขาจักเขาคิดแนวใด ก็อย่าเขาดอกก็เห็นก็ไล่หั้นนะพี่น้อง เห็นก็ไล่ให้ มื้อใดเขาบ่เห็น <laughs> ยันเบิด ยัน แม่น้องเนยกับแม่น้องนัชชาน้องเนยน้องนัชชาจะบ่ได้กินข้าวเขามานี่ ที่แท้นะเขาก็อยู่เถียงเขาอยู่ เขาก็แนมเบิ่งเฮาซื่อซื่อๆเฮาก็เออในเมื่อเจ้าเจ้าของก็บ่สนก็แล้วแต่ไล่ให้ทื่อนี้ทื่อเดียวแหล้ว ดอกมากับแม่ย่าจักแม่ย่าไปทางใดบ่แม่นเลาเมือแล้วบ่มาพี่น้องมาเบิ่งมาขัวเบิ่งจักสิได้จักสิหยังแหละคันแม่นเอาใบไม้ออกแล้วก็บ่อนดินที่น้องเนยสิอยู่น่ะก็น้ำก็ใสประมาณนี้แหละพี่น้องน้ำมันก็ใสบวยโมงพี่น้องกุ้งหอยปูปลาใส่ตุ่มใส่หยังก็พอได้กินอยู่ดอกเอ้าจะไผมาคุยไปใหม่ๆนะบ่แม่นแม่ย่าบ่เนาะมันคือสิไวแท้บ่นี่นะเคยมาคุยกับน้องเนยน่ะอุ้ยนี่มีเลยพี่น้องอยู่นี่นะเออมันมีเนาะเอาไปคุยบ่อนอื่นน่ะบ่ได้ได้เลยนี่แกะทรายต้องบ่หักขาก็ได้อีนั่นน่ะไม่แสไปว่ะก็ไม่ยากแท้เลยเอาไว้ไว้แล้วเราไปหาอยู่หากินไปไวมาไวคือเฮาน่ะโอ้ยเฉยๆอยู่หั่นแหละเห็นงัวก็ไล่งัวเอาเลยมาบ่หันคือได้อยู่กับน้องเนยบ่ทันได้อยู่บ่ถือกระเป๋ามาก็ยิงไว้ใส่โทรศัพท์พี่น้องเอ้ยมาหาเขียดถือกระเป๋ามา ใช่ ถือมาเพื่อจะใส่โทรศัพท์เอาคือบ่มีแท้โอ้ยอมเลยเด้อไปบอสกูแล้วไม่แย่ไม่ย่าแน่ๆเลยเพราะว่าไล่เขาสิมาทางนี้ เจ็บน้อยป้าสั่งของกัน มีเกียบซีโต้แล้วพี่น้อง มากับน้องน้อยน่ะได้อยู่เขียด พอได้เอาไปใส่เบ็ด เลยได้กินปลาตัวหนึ่ง จะสีขัวไปแกงใส่น่ะเนาะ แกงใส่ผักชีลาว บ่มีพี่น้อง บ่มีบ่มี เบิดแล้ว มาพ่อเฮ็ดน้องเอ้ย เฮ็ดก่อสองดอก อยู่แคมห้วย นี่จ้ะดอกหนึ่ง แล้วก็นี่ดอกนี่ดอกหนึ่ง แซ่บแท้เด้อจีตำใส่น้ำไม้ส้มก็แซ่บ น้องเนยมาบางหันก็ได้นี่นี่แหละ มันซุ่มเด้อยู่แคมห้วยแล้วมันซุ่มแล้วมันออกพี่น้องจ้ะ นี่ ดอกนาๆนี่ ก็ ก็ยังบ่ยอมแพ้ก็ยังสิหาต่อไปให้มันพอกินพี่น้องเอ้ย เห็ดก่อ อืมหอมอยู่คือเห็ดไข่นี่ แกงใส่หน่อไม้แซ่บ รู้สึกว่าเราเห็นดอกที่สามแล้ว คันสิแม่น นี่นำกันพี่น้องอุ้ยแม่นอะไร ดอกที่สามของข่อย นี่ อืมนี่เนาะ งามงาม ยังมีดอกหน่อยอีกได้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหน่อยมัน จุ่ม อืมหอมไปเลย ได้หลายเด้ คือออกหน่อยแท้ ได้เฮ็ด สี่ดอก ได้อีกแล้วพี่น้องเขียดอันนี้ เขียดทราย สุดท้ายกินกับสุดอันยุ่งกับ เดียวกันเราได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เปลี่ยนเฮา คันบ่หาก็บ่ได้กินนี่ <laughs> พี่น้อง นี่ เขียดสตัน นี่จ้ะ โอ้ไปละ เทื่อก็บ่เห็นมัน เทื่อก็เต้นลงน้ำ เอาเลย คือแท้เบิดละบ่ เด้นี่ โอ้ยลงอีกแล้ว นี่ปลาลุง ใส่กระปูตัวหนึ่ง พุด บางเทื่อก็ควายไว้โพดก็บ่เห็นมันได้ทมมัน แต่ทรายมันนอนอยู่ในขี้ดินทราย คนอื่นก็บ่ค่อยมีเลยพี่น้อง บ่มี โด เหลือแต่มาบักโดตัวเดียวบัดนี้ที่อยู่นำเฮาพี่น้องที่บ่ถิ่มเฮาไปใส่ มาตัวอื่นมันเมื่อเบิดเลย พอได้เฮาเห็นคน ไกลไปไกลมา อยู่หัวเย็นเย็นพี่น้อง กลับขึ้นมาแต่หวยพี่น้องเอ้ยกำลังสิ เมื่อแล้ว เขียดก็ได้น้อยนึง แต่ว่าหิวข้าวแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี